การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนรักแท้แพ้หน้าสด ในช่วงวัยรุ่นเรามักจะผ่านเรื่องว้าวุ่นมากมายโดยเฉพาะเรื่องความรัก อย่างเช่นคู่นี้นั่นก็คือเก่งและโปเต้ ซึ่งในขบวนพาเหรดของกีฬาสีโรงเรียนทั้งสองคนได้บังเอิญสบตากันและสายตามันก็หลอกกันไม่ได้ซะด้วยสิ โอ้โหใบตองล้างหน้าแล้วก็ยังน่ารักอยู่เลยน่ะนี่สิเขาเรียกว่าสวยของจริง
ขอบคุณจ้านาที นายน่ะปิ๊งฉันงั้นเหรอ
โถเอ้ยเมว่าเอาไว้อยู่แล้วเชียวว่านาทีที่เป็นหนุ่มป๊อปของโรงเรียนเขาก็ต้องชอบคนสวยๆที่เป็นดาวโรงเรียนอย่างใบตองน่ะ เขาเหมาะสมกันดีนะแต่ว่าฉันยอมรับไม่ได้อ่ะ ฉันมันไม่สวยใครๆก็รู้ถึงแต่งหน้าไปมันก็ได้แค่สวยพลาสติก เมจะหน้าสดหรือว่าหน้าปลอมเราก็แพ้เขาเห็น
นี่ใบตองฉันรู้ฉันเห็นนะเธอจะว่ายังไงอะเรื่องนาที นี่ฉันเป็นดาวโรงเรียนนะก็ต้องมีเล่นตัวบ้างอะไรบ้างเกิดเขาไม่ perfect จริงจะว่าไง
ขอบคุณนะครับน้องๆที่ทุกคนเป็นเหมือนแฟนคลับของพี่น่ะ
แหมจริงๆไม่ได้อยากเป็นแฟนคลับค่ะแต่อยากเป็นแฟนคลับมากกว่า นั่นโปเต้นี่นาเราคอยแอบมองเขามาตลอดตอนเนี้ยแน่ใจแล้ว โปเต้ช่วยรับฟังหน่อยนะคือฉันคิดว่าฉันชอบนายน่ะ
อะไรนะ เก่ง นี่เธอชอบฉัน
ฉันรู้ฉันเป็นสาวสองนายอาจจะคิดหนักแต่อย่าเพิ่งปฏิเสธนะเก็บไปคิดก่อน ฮะจริงเหรอโปเต้นายตกลงจะลองคบกับฉัน
ก็เรามองกันไปมองกันมาตั้งนานแล้วอ่ะ ตอนนี้ฉันก็ไม่ได้คบกับใครด้วยอ่ะ งั้นฝันดีนะคุณแฟน เจอกันที่โรงเรียนพรุ่งนี้
เฮ้ยเม นั่นเธอทำอะไรอ่ะ
ก ก็แบบลองแต่งหน้านะสิ
โหย เมคอัพเนี่ยมันน่ากลัวชะมัด วันก่อนน่ะแม่ฉันซื้อดอกไม้ปลอมมามันสวยนะแต่มันก็สวยแบบปลอมๆอยู่วันยังค่ำ วันนี้น่ะเป็นวันที่เพื่อนๆเขารู้กันแล้วว่าเราสองคนคบกันแต่แน่นอนมันต้องมีคำวิพากษ์วิจารณ์ เฮ้ยโปเต้นายน่ะเป็นแฟนกับเก่งจริงดิ โปเต้หน้าเสียเล็กน้อยฉันก็ไม่กล้าถามว่าเขาคิดอะไรกับคำพูดแซะของเพื่อนๆ พี่นาทีสุดหล่อโธ่ทำไมมันไม่ใช่วาสนาของฉันกันนะ
ใบตองว่ายังไงล่ะจะให้คำตอบได้หรือยัง
เอาเป็นว่าให้คำตอบแน่นอนแต่ฉันขอเอาไปคิดดูอีกหน่อยแล้วกันนะ
เดี๋ยวถ้าใบตองยังไม่ให้คำตอบเท่ากับฉันก็ยังมีโอกาสนะสิ เฮ้ยอย่ามาพูดเป็นเล่นเมเธอน่ะไม่เหมาะสมกับฉันเลยนะ ดูนางสิชอบพี่นาทีก็เพราะเขาหล่อแล้วดูสภาพไปมั่นหน้ามาจากไหนเนี่ย
ถึงจะแต่งหน้ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรจ้า
เฮ้ยลมแรงสังกะสีมันก็เลยลอยมาบาดฉันเข้า อะไรนะครับคุณพยาบาลมันอาจจะเป็นแผลเป็น
ใช่ค่ะน้องอาจจะใช้เวลาแต่ถ้าบำรุงดีๆมันก็จะหายไปเองระหว่างเนี้ยใช้เครื่องสำอางกลบๆไปก่อน นาทีนายหยุดเรียนไปตั้งหลายวันเลยนะ
อ่ะอ๋อพอดีว่าไม่ค่อยสบายน่ะใบตองแล้วเรื่องคำตอบล่ะ เอาเถอะถ้าเขาชอบกันจริงๆฉันก็คงจะต้องยอมแพ้แล้วล่ะ
โทษทีนะนาทีไม่ล่ะฉันรู้อะไรบางอย่างมาจากเพื่อนที่อยู่หอเดียวกับนายน่ะ
เดี๋ยวนะรู้อะไร
ก็รู้ว่านายไม่ได้ perfect เหมือนเดิมแล้วไง หน้านายตอนเนี้ยก็ใช้ makeup ปกปิดแผลเป็นอยู่ใช่ไหมล่ะ
พอได้แล้วนะ ใบตอง คนเราจะรักกัน เขาไม่สนใจเรื่องแบบนี้หรอกนะ
อย่ามาโลกสวยน่ะเม เธอน่ะชอบที่เขาหล่อไม่ใช่หรือไง
เมื่อก่อนน่ะ ใช่ แต่ตอนเนี้ยไม่ใช่ ฉันไม่แคร์ ฉันรักที่เขาเป็นเขา
จริงด้วย รักที่เขาเป็นเขา โดยที่ไม่แคร์คำพูดคนอื่นน่ะ
โปเต้ ว่าแล้วเชียว ว่านายคิดเรื่องนี้
ขอโทษนะ เก่ง ฉันจะไม่แคร์คำพูดเพื่อนๆแล้ว
โทษนะ ตอนเนี้ยกรรมก็ตามสนองฉันแล้ว ที่ฉันบูลลี่เธอ เม ไม่เอา อย่าคิดมากน่ะนาที จริงสิ ตอนเนี้ยหน้าฉัน makeup เริ่มจะเลือนแล้วอะไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวฉันจะไปเติมให้นะ ไม่ต้องหรอกเม อันที่จริง เปิดให้เห็นหน้าจริง มันก็ดีกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเรานะ ขอบใจนะนาที ฉันอาจจะไม่สวย แต่หัวใจฉันสวยกว่าใบตอง วัดกันได้เลย นาที ผู้หญิงหน้าสวยๆ มีอยู่เยอะแยะไปหมดเลย แต่ผู้หญิงที่พร้อมจะหน้ามันทำกับข้าวให้นายน่ะ มันมีแค่ฉันนะ ก็เป็นเรื่องจริงสุดดราม่าที่มีให้เห็นในสังคมนะคะ เรื่องหน้าสดเนี่ย ทุกคนสามารถ support และช่วยพี่แตงกวาดันคลิปได้ด้วยการกดไลค์และกดแชร์นะคะ ส่วน FC ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
The candles are burning low. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago.